มาดูความจริงที่โลกต้องตะลึงกันอีกอย่างนึงนะครับคือวันที่สิบหกตุลาคมนะครับจะเห็นได้ว่านะครับผมโพสต์ไปนะครับความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่สิบเก้านะครับแม่ฝันเห็นอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้างนะครับในวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันสิบสามนะครับคริสตศักราชสองพันสิบสามครับ เวลาตีสามสิบเก้านะครับ ซึ่งเนื้อหาก็ไปดูเองนะครับใน ใน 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 YouTube นะครับความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่สิบเก้านะครับและความจริงที่โลกต้องตะลึงต้องตะลึงตอนที่ยี่สิบเจ็ดครับช้างแก้แค้นท่านนบีโกรธนะครับในวันที่สิบเก้านะครับปีคริสตศักราชสองพันสิบสามนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็มาดู ความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่สามสิบหกนะครับช้างแก้แค้นนะครับพังป้ายจันทบุรีนะครับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันสิบสามนะครับ จะเห็นได้ว่าท่านนบีเกิดปีช้างนะครับแล้ววันนี้ก็มีข่าวเกิดขึ้นนะครับ วุ่นหนักคนเลี้ยงช้างเตรียมขนช้างก่อม็อบปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลต่อต้านพรบสัตว์สงวน ชมคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับ และแล้วช้างก็ก่อม็อบเกิดขึ้นนะครับ ช้างก็แก้แค้นนะครับ แม่ผมเห็นอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้างนะครับและแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนผันนะครับ
กลับมาช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับช้างเป็นส่วนใหญ่ค่ะและดูท่าว่าจะวุ่นหนักแล้วนะคะเพราะว่ากลุ่มคนเลี้ยงช้างจากหลายจังหวัดทั้งที่จังหวัดสุรินทร์รวมไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีการรวมตัวกันและเตรียมที่จะนำช้างกว่าห้าสิบเชือก
นี่เป็นภาพข่าวนะครับ ห้าสิบเชือกนะครับ
เคลื่อนมาปิดล้อมที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยพวกเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยที่ในส่วนของรัฐบาลจะมีการแก้กฎหมายเกี่ยวกับช้างโดยมองว่าจะมากระทบต่ออาชีพของพวกเขาเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีอาชีพของพวกเขานะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะช่วงวันศาสตร์ใหญ่หรือว่าแซนโดนตากลุ่มคนเลี้ยงช้างจากจังหวัดต่างๆเนี่ยเดินทางมาประกอบพิธีเส้นผีประกำใหญ่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าอาเจียงตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจให้กับกลุ่มคนเลี้ยงช้างมีบรรดาหมอช้างพราหมณ์และก็เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดป่าอาเจียงประกอบพิธีนะคะก่อนที่ค่ำของเมื่อวานนี้ค่ะบรรดาเจ้าของช้างทั้งจากจังหวัดสุรินทร์
มีเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับก่อม็อบนะครับช้างห้าสิบเชือกมายังทำเนียบรัฐบาลเลยนะครับ
นำช้างกว่ายี่สิบเชือกกว่ายี่สิบเชือกขึ้นรถ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพแล้วจะไปรวมนะคะกับช้างของนายลายทองเหรียญมีพันธ์เจ้าของพเนียดช้างอยุธยานำช้างกว่าห้าสิบเชือกไปปิดล้อมที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อต่อต้านพระราชบัญญัติสัตว์สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าโดยเห็นว่าพระราชบัญญัตินี้ค่ะดูถูกศักดิ์ศรีของคนเลี้ยงช้างถ้ามีการบังคับใช้จะส่งผลกระทบอย่างมากและหากยังไม่มีการขึ้นทะเบียนช้างหรือพบว่ามีการนำช้างป่ามาเลี้ยงก็จะถูกยึดทันที
เป่าขอยควายนะครับเหมือนที่ผมกดไลค์ให้เมื่อกี้นะครับนายณัฐพงษ์ปองจักรนะครับ นี่นะครับออกข่าวในวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
อีกหนึ่งประเด็นนะคะก็คือกลุ่มผู้เลี้ยงช้างถือว่าอวัยวะส่วนต่างๆของช้างเป็นสมบัติของเจ้าของมีสิทธิ์ที่จะเก็บรักษาไม่ใช่ของรัฐบาล
ในวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับสองพันสาม
จากเดิมที่เคยขึ้นทะเบียนช้างกับกระทรวงมหาดไทยการเปลี่ยนให้ไปขึ้นกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นการริดรอนสิทธิของคนเลี้ยงช้างควรถามความเห็นของกลุ่มคนเลี้ยงช้างก่อนค่ะ
ซึ่งปกติเราจะเห็นการประท้วงนะครับจะมีคนมาชุมนุมส่วนใหญ่แต่คราวนี้มีการนำช้างมาร่วมชุมนุมด้วยเพราะว่ากระทบกับคนเลี้ยงช้างหลายพื้นที่
และนี่นะครับเป็นข่าวนะครับ และนี่เป็นภาพข่าวนะครับ ที่ผมจะให้ดูนะครับ และแล้วนะครับช้างก็ก่อม็อบเกิดขึ้นนะครับ ก็มีการก่อม็อบเกิดขึ้นนะครับ บรรดาคนเลี้ยงช้างก็นำพาช้างมาประท้วงนะครับ ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลนะครับ ต่อต้านพรบสัตว์สงวนนะครับ แม่ผมหันเห็นอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้างนะครับ ท่านนบีนบีเกิดปีช้างนะครับ ตอนนี้ช้างเริ่มแก้แค้นให้ผมแล้วนะครับ